หัวใจชายหนุ่มเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก โดยใช้นามแฝงว่า รามจิตติ ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิต พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ รูปแบบบทประพันธ์เป็นแบบนวนิยายร้อยแก้วรูปแบบจดหมาย มีจำนวนทั้งหมด สิบแปด ฉบับ มีระยะเวลาในจดหมายทั้งหมด หนึ่งปีเจ็ดเดือน
มีจุดมุ่งหมายเพื่อสะท้อนค่านิยมและสภาพสังคมในสมัยนั้น เนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครเอกสมมตินายประพันธ์ นักเรียนนอกที่กลับจากกลับมาจากประเทศอังกฤษ ที่ได้เขียนจดหมายถึงเพื่อนของเขานายประเสริฐ เพื่อเล่าเรื่องราวต่างๆ และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพสังคมในสมัยนั้น
เรื่องย่อหัวใจชายหนุ่ม นายประพันธ์เขียนจดหมายถึงนายประเสริฐซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขา นายประพันธ์เป็นนักเรียนนอกจากประเทศอังกฤษ เมื่อกลับมาถึงเมืองไทย พ่อของเขาหวังจะให้แต่งงานกับแม่กิมเน้ย แต่ประพันธ์ไม่ชอบใจการแต่งตัวของหล่อนที่ดูประดับประดามากจนเกินไป และดูเกินงาม จนทำให้เขาปลีกตัวออกไปจากการคลุมถุงชน จนได้พบกับแม่อุไร ซึ่งเป็นหญิงสาวหัวนอกวัฒนธรรมตะวันตกเช่นเดียวกับประพันธ์ ทั้งสองคนจึงถูกคอกัน มักพากันเที่ยวเตร่สม่ำเสมอ จนในที่สุดเกิดได้เสียกัน จนแม่อุไรตั้งครรภ์ จึงจำเป็นต้องแต่งงานกันบนความไม่พอใจของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อแต่งงานกันไปนานๆ นิสัยของแม่อุไรได้เปลี่ยนไป ชอบข่มสามีต่อหน้าคนอื่น หยาบกระด้าง ไร้ซึ่งมารยาท จนหนักเข้า
เธอเริ่มเหินห่างประพันธ์ไปคบกับพระยาตะเวนนคร เสือผู้หญิง ที่ประสงค์ได้ผู้หญิงคนไหนย่อมได้ทุกครั้งไป รวมถึงแม่อุไรที่ต้องหย่ากับประพันธ์ด้วยหวังว่าพระยาตะเวนนครจะให้เกียรติเธอราวภรรยาคนสำคัญ แต่กลับตาลปัตรทางรักของแม่อุไรพังลงเมื่อพระยาตะเวนนครมีผู้หญิงคนใหม่ เธอจึงกลับมาขอคืนดีกับประพันธ์แต่ถูกปฏิเสธ จนเหตุการณ์ต่างๆ ผ่านชีวิตของประพันธ์ไปทำให้เขาเริ่มคิดได้ว่า บางทีการดำเนินชีวิตแบบชาวตะวันตกนั้นมิสามารถใช้ได้กับวิถีแห่งความเป็นไทย ในที่สุดเขาได้พบกับนางสาวศรีสมาน หญิงสาว ผู้ที่เขาคิดว่าจะเยียวยาและบำรุงชีวิตของเขาให้ฟื้นคืนมาได้ ส่วนแม่อุไรก็ได้พบรักกับหลวงพิเศษพิเศษผลพานิช พ่อค้าผู้มั่งมี แม้หน้าตาของเขาจะมิได้หล่อเหลา แต่มีเงินมากพอที่จะซื้อความสุขให้กับแม่อุไรได้เช่นกัน เรื่องราวต่างๆ ได้จบลงด้วยจดหมายฉบับสุดท้ายแต่เพียงเท่านี้